สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำกับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบคุณวันชัยสุพรรณทางช่อง MV Star Channel ส่วนทุกวันอาทิตย์พบกับผมอนุชาทรงศิริและจ่าโกวิทแย้มวงทางช่อง MV บางกอก Channel แห่งนี้นะช่วงเช้าๆ
ครับ เช้าเช้า6 โมงถึง7
ครับ
โมงครึ่ง
ครับมีแฟนรายการถามมาว่าพี่อาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
พี่โกวิทไปไหน
<laughs> พอดีติดธุระหน่อย
เหรอฮะ
นะก็เลยให้พี่วันชัยมาแทน
อ๋อครับ
ไม่อย่างนั้นไปวัด
ครับ
ท่าช้าง
อ๋อ
วัดท่าช้างวัดท่าช้างไม่ใช่วัดท่าช้างในกรุงเทพวัดท่าช้างโน่นเลยเขาใหญ่อ่ะ
เหรอฮะ
คุณนุชาไม่อย่างนั้น
โอ้คุณวันชัยมาออกไป3เบรกส่วนเบรกที่4นี่ทิ้งไว้ให้ผมคนเดียวเลย
ครับ เอาเหรอ
<laughs> นะฮะก็ถือว่า
ครับ
เป็น เรื่องดีๆนะมานั่งพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังตอนนี้หลายๆช่องก็มีอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มีพระเครื่องเครื่องรางของขลังวันก่อนผมก็ได้ดูนะฮะคุณถาปกรณ์
ก็โอเค ครับ อ๋อฮะครับครับ
นะฮะกับคุณพยับคำพันธ์นั่งคุยเรื่องตำนานพระก็น่าสนใจนะฮะเรื่องเก่าๆอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับครับ อ่าครับครับ ครับของกันตนาเขาก็ทำเขาช่องหนึ่งเหมือนกัน
ของกาญจนา ครับก็มีดีนะฮะแล้วบางช่องเนี่ยก็นำเสนอเรื่องดีๆอย่างเรื่องสีผึ้งเนี่ย
ครับได้ ครับ ครับ ฮะฮะ
มีการเอาไปพูดคุยกันก็น่าสนใจ
สีพึ่งที่คุณธงชัยใช่ไหม
ไม่ฮะสีผึ้งวิธีการทำสีผึ้ง
อ๋อวิธีการหุงครับครับ
นะฮะ ผมเห็นรายการบางรายการก็ทำก็ดีฮะ
ครับ
ก็ดีถือว่า พวกนี้นะฮะลักษณะเรียกการนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับวัตถุมงคล
ครับ ครับ
นะฮะแล้วยังเปิดไปดู
ครับ
นะฮะรายการของดีๆรู้สึกจะดีๆทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ของรายการพระเหมือนกันอันนี้เป็นพระสงฆ์ล้วนๆเลย
ครับ ฮะ โอ้ยมีเยอะเลยนะ
พระสงฆ์นั่งพูดคุยกัน
เดี๋ยวนี้มีเยอะเลยพวกช่วงช่องจานดาวเทียมเนี่ยคุณนุชา
นะฮะ ครับ ก็
ในช่วงหัวค่ำเนี่ยนะไปแล้วเนี่ยนะ
จริงๆผมอยากให้มีช่องแบบนี้เยอะๆนะ
ครับครับฮะ
มันเหมือนกับซึมซับอะ
ใช่ฮะฮะ
ยังไงก็เหมือนบังคับดูอะนะถ้าได้ดูเรื่องธรรมะเรื่องอะไรเยอะๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ฮะฮะฮะครับครับ ครับครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
เป็นสิ่งที่ดีฮะก็ได้คลายเครียดแบบคนสูงอายุอะ
ครับฮะฮะ ครับ
คนที่เขาแบบเปิดมาในบางทีเขาเปิดดูรายการนี้ดีนะอะไรเงี้ยนะก็เกี่ยวกับธรรมะบ้าง
อ่า ครับ
วันนั้นก็ดูประวัติอย่างประวัติของพระเกจิอาจารย์
ครับ
ของพระคณาจารย์ที่สร้างพระปฐมเจดีย์อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ
บางคนไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ฮะ
ว่าพระถึงจนจะดีเป็นมายังไงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าได้อย่างนี้มาเนี่ย
ครับ ครับ
คนก็สนใจนะผมว่านะ
ฮะก็ได้เหมือนกับการเรียนประวัติศาสตร์นะพี่โกวิทก็ได้รู้ประวัติศาสตร์ของการสร้าง
ครับ ครับ ฮะฮะ ครับ ครับ
พระปฐมเจดีย์วัดพระปฐมเจดีย์
ครับ อ่า
นะปัจจุบันมีองค์ไหนเป็นเจ้าอาวาสอะไรอย่างเงี้ย
ครับความเป็นมายังไง
ความเป็นมาไงผมว่าดีนะฮะแล้วอีกอย่างที่ดีตรงที่ว่า
ครับครับ
ตัวพระเองมานั่งพูดคุยไงตัวเจ้าอาวาสเองก็มานั่งให้ข้อมูล
ครับ อ๋อฮะ
มันก็ทุกอย่างมันจะตรงอ่ะ
ครับ
มันไม่มีความผิดพลาดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยท่านก็รู้ประวัติวัดท่านหมดอ่ะ
ครับ อ่า
อย่างพี่โกวิทผมเอามาพูดเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะตกหล่นนะ
ครับชัดเจน ครับ ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ท่านเมื่อท่านพูดเองเนี่ยนะแล้วก็มีพระจัด
ใช่ใช่ ครับฮะ ครับ
นะฮะก็รู้สึกว่าจะ ดีเหมือนกันนะผมว่า
เพราะท่านรู้ของท่านเองหมดทุกอย่าง
ท่านรู้นะฮะแล้วภาษาก็จะไม่ผิดอย่างเราคุยกันเนี่ยบางครั้งก็ต้องขอโทษนะฮะภาษาพระ
นะ ครับ ฮะฮะ ภาษาพระ บางอย่างเราอาจจะไม่ลึก
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
บางอย่างนี้อาจหลุดพระบางรูปพูดอ้าวเฮ้ยคุยกันได้ยังไงอย่างนี้มันไม่ใช่
ครับ ใช่ อันนี้ถูกต้องคุณนุชาเพราะบางอย่าง
นะฮะ มันก็มีฮะเพราะว่าฆราวาสมานั่งพูดคุยเนี่ยแน่นอน
ครับ บางอย่างเราไม่รู้
บางอย่างไม่รู้
อย่างเช่นสมณศักดิ์พระศพพระอย่างเงี้ยอย่างเช่นเจ้าวาดอย่างเงี้ยคุณนุชานึกออกไหม
ครับ ครับ
ถ้าระดับสูงๆเนี่ยเขาเรียกอธิบดีสงฆ์
ครับ
ถ้าเป็นระดับต่ำๆเรียกพระอธิการ
ครับ
พอเราก็ยังงงอยู่แล้วจะใช้ระดับไปยังไงเรียกเจ้าวาดบางครั้งเฮ้ยไม่ได้ต้องเรียกอธิบดีสงฆ์
อย่างวันนั้นนี่ผมดูรายการหนึ่ง
มันอย่างนั้น
รู้สึกจะหมอดูท่านหนึ่งนะฮะเขาสัมภาษณ์
ครับ ครับ
หลวงพ่อเนน
วัดศรีสุดาราม
พระราชพิพัฒน์โกศล
ครับพระราชพิพัฒน์โกศลครับ
เขาก็เรียกพระราชพิพัฒน์โกศลพระราชพิพัฒน์โกศล
อ้าว
จะลักษณะเนี้ยจะออกมาคำพูดก็จะออกมาแบบลักษณะเหมือนกับว่า
เออ ครับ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 
มันไม่ใช่คำพูดที่ว่าเฮ้ยมันมีตัวเกินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยการ
ครับครับครับ
ไม่รู้
ครับ
นะฮะถ้าเอาพระมาพูดเองอะไรเองเนี่ยก็
ครับ เขาจะรู้
จะรู้
จะชัดเจน
อย่างพิธีกรเองหรือคนจัดรายการเองเนี่ยบางอย่างไม่รู้เนี่ยนะฮะก็ต้องขออภัยเพราะบางทีเนี่ยอย่างหมอดูท่านนั้นนะฮะ
ครับฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ก็ท่านพอท่านพูดผิดไปนี่ท่านอาจจะรู้ว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับแม้แต่ยศทหารเหมือนกันแหละคุณนุชา
ครับฮะ
บางคนไม่เป็นเนี่ยไปอ่านแบบไม่รู้อ่ะ
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นพลตรีสนั่นเนี่ย
ครับ
ผมมีเห็นพิธีกรอยู่คนหนึ่งนะ
ครับ
อ่านเป็นพลตำรวจสนั่น ผมฟังแล้วผมยังงงอยู่เอ๊ะเขาไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเหรอ
<laughs> เหรอฮะ ครับ
บางครั้งเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เขาต้องศึกษาว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องไม่รู้เนี่ยต้องถาม
ครับ
ไม่ใช่มาพูดไปเฉยอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนทำให้ตัวเองเนี่ยมันด้อยค่าไปเลยคุณนุชา
ครับฮะ
บางครั้งเราต้องศึกษาเหมือนกันนะตรงนี้นะ
ครับฮะเรื่องพวกนี้พออยู่ในวงกว้างเนี่ยเวลาพลาดไปเนี่ยนะครับมันเหมือนโดนจับจ้องอ่ะ
ไม่อย่างนั้น ครับ อ่า เออใช่
พอพลาดมาปุ๊บก็โดน
เออใช่ครับฮะ
นะฮะแต่ทีนี้ว่าเราก็พยายามนะฮะพยายามจัดรายการก็พยายามศึกษาเรื่องคำพระเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็พยายามแต่ว่าบางทีก็ต้องขออภัย
ละ ศึกษานี่นะตรงนี้สำคัญ เรื่องสมณศักดิ์ต้องเรียกให้ถูกตำแหน่ง ครับ
นะฮะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ครับ ใช่ถูกต้อง
นะฮะก็ต้องขออภัยกันด้วย
นะครับนะฮะ
มาที่ของรางวัลก่อนพี่กวิทของรางวัลยังอยู่เหมือนเดิม
ครับฮะได้เลยเหมือนเดิมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจับฉลากกันยังไงเมื่อไหร่
ก็ กำหนดวันกันอีกที
ฮะฮะฮะได้
ว่าจะจัดกันเมื่อไหร่
ครับครับฮะ
นะของรางวัลก็จะเป็นพระพุทธชินราชหน้าตัก6
ครับ
เซน
ครับ
นะฮะแล้วก็พระปิดตา
ครับ
นะเสาห้าหลวงปู่วาดวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี
ฮะ
นะฮะอันนี้มีพระพุทธชินราชเนี่ย1 รางวัล
ครับ
นะพระปิดตา3 รางวัล
3 รางวัล
นะฮะนี่นะ
ทั้งหมดก็เป็น4 รางวัลด้วยกัน
4 รางวัล
นะเรียกว่ารางวัลใหญ่1
นะฮะ
รางวัลแล้วก็รางวัลย่อย3 นะครับ
ครับ ครับ อยากให้ร่วมสนุกกันนะฮะด้วยการ
ครับ
SBS นะฮะ
ครับ
พิมพ์ PP
ครับ
นะฮะส่งมาที่ 4890011 นะฮะ
ครับ ฮะฮะ
นี่แหละฮะ SMS นะฮะพิมพ์ TP นะส่งมาที่ 4890011 นะแล้วเราก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีกัน
ครับนาที ครับเห็นอยู่ในหน้าจอ
ว่าใครจะได้อะไร
ครับผมได้เลย
นี่แหละฮะ
ครับ
ก็ของรางวัลนะฮะก็ร่วมสนุกกัน
ครับนะ
นะก่อนจะไปเรื่องนี้เนี่ยแนะนำหนังสือก่อนหนังสือขายดีที่เซเว่น
อ่ะ เอาดีครับครับ
เล่มนี้ฮะ
ครับ
ย้อนรอยพระเกจิดัง
ห้า
รีบหาซื้อนะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ย สมนาคุณพระสมเด็จเสกสองวัด
ห้า
นะสมเด็จชิ้นฟักเนี่ยฮะองค์นี้นะฮะแถมองค์นี้ขัวโตใช่ฮะเสกสองวัดที่วัดระฆังแล้วก็
ครับ ขรัวโต ใช่ไหมครับ
วัดชโยนะฮะ
อ๋อ วัชโยวัชโยครับครับ
ผมจะเรียกเป็นวัดใหม่อมตะรสไม่ใช่แต่วัดชโยนะฮะสองวัดนะสองวัดนะฮะ
ครับครับ
นี่แหละฮะก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือที่
ตอนนี้ วางจำหน่ายแล้วเซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่น อีเลฟเว่นฮะเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับหาซื้อได้เลยนะครับ
นะฮะก็หายากนิดนึงก็พยายามหน่อยเพราะบางที่เนี่ยเขาวาง3เล่มก็ยังอยู่นะ
ครับ ครับ
แต่บางที่เนี่ย3เล่มหมดแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วหลายๆที่3เล่มนี่หมดแล้วนะฮะต้องไป
ครับเพราะเซเว่นนี่มีหลายสาขาพูดง่ายๆ
หลายสาขานะฮะท่านก็ไปหาดูวันนี้พี่โกวิทมีพระเก่าพระอะไรมาฝากฮะ
ครับ ครับแนะนำหนังสือก่อนดิคุณนุชา
อ๋อหนังสือโอ้โหนะผมข้ามไป
หนังสือไม่ได้แนะนำเลย
พ็อกเก็ตบุ๊กเอาหนังสือเล่มใหม่เนี่ยกำลังจะออกนะฮะ
ครับครับ ครับ วันที่1 นี่แหละ
เล่มใหม่ประจำเดือน
ครับครับ
นะฮะประจำเดือน
อีก 2-3 วันนี่แหละวางตลาดแล้วคุณนุชา
ครับฮะก็มาดูปกกันก่อนนะฮะปก
ครับ ครับครับ
เอกคัมภีร์ฉบับล่าสุดนี่หน้าปกนี่ฮะโอ้โหพระปิดตาสวยฮะ
ครับ ครับโอ้โหสวยงามทีเดียว
นี่เขาเปิดให้สั่งจองอยู่นะพระปิดตายันยุ่งนะของวัดบางจากจังหวัดนนทบุรีนะก็พร้อมพระคำดวงหนุนดวงเป็นแบบหล่อโบราณด้วย
นะครับ ครับ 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 ครับ
นะในเล่มก็มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายหลายเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะก็สมนาคุณรู้สึกว่าจะเป็นพระนะพระขุนแผนพระขุนแผนที่แจกงานหลวงปู่เจือฮะ
อะไร อ๋อ ครับ อ๋อครับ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 
นะขุนแผนที่มีมวลสารของหลวงปู่ทิมนะ
นะ ครับ
ฮะก็นี่แหละฮะก็หา
ขอบคุณแผนที่คุณชินพรทำพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ฮะนี่หาซื้อกันได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มฮะ
นะครับ ครับ ครับครับครับ อีกเล่มหนึ่งก็นิสานอภินิหารนะครับอันนี้หน้าปกก็นำเอาวัตถุมงคลของอาจารย์วรา
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นแหวนพญาครุฑนะครับนะท่านก็จัดสร้างให้วัดอีกวัดหนึ่ง
ครับ
นะครับนะเอามาขึ้นปกนะครับก็แล้วก็สัมมนาคุณด้วยพระปิดตาหลวงพ่อชุบ
ครับ
นะครับวัดบางกระแจะ
ครับ
นะครับนะก็เป็นพระปิดตาที่รุ่นอายุ85 ปีของท่าน
ครับ
นะครับเนี่ยก็ทั้งสองเล่มนี่ก็50 บาท
พูดถึงครุฑนี่เอกลักษณ์ของหลวงพ่อวราเลยนะ
หลวงพ่อวราใช่ใช่
ทำหลายรุ่นก็เป็นครุฑหมดนะ
ครับอันนี้ก็เป็นแหวนรูปครุฑนะแต่มีหลายเนื้อ
ครับ ครับ
นะครับมีเนื้อเงินมีเนื้อนวะมีเนื้อทองคำ
ครับ
ที่โดดเด่นนั่นเป็นเนื้อทองคำคุณรู้จัก
ครุฑนี่เป็นมหาอำนาจ
ถูกต้อง
มหาอำนาจเวลาที่ไปยืนที่ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหด้านหน้าเนี่ยทำไม่ดีนี่ไปเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ว่าไม่ได้เลยใช่
ห้างร้านต่างๆถ้าไปเจอครุฑเข้ามาเนี่ยนะฮะไปเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครุฑอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งถนนหนึ่งแต่อีกฟากหนึ่งเนี่ยโหจะแย่
ครับ ครับ แย่ฮะเพราะพลังของครุฑนี่แหมเดชมากเหลือเกิน
ใช่ไหมครับครับ ก็ต้องเอาพระนารายณ์มา
ต้องเอาพันอะไร
อีกด้านหนึ่งต้องเอาพระนารายณ์มาชน
พันอะไร
ต้องหาพระนารายณ์พระนารายณ์กับครุฑเนี่ย
ครับ
อิทธิฤทธิ์เท่ากัน
เพราะบางคนไม่รู้แบบเหมือนทางสามแพร่งอ่ะจะต้องมีของไปวางข่มไว้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าทางเนี่ยเข้ามาปุ๊บจะโดนแสงนะลำแสง
ใช่
ปัดออกไป
อ่าฮะ
เหมือนครุฑเนี่ยเพราะครุฑนี่หลายที่ก็เป็นครุฑนะเขาไปยืนอยู่หน้าร้านเขาเนี่ยเป็นครุฑเนี่ย
ครับ ใช่ครับ โอ้โหพังงาดเลย
ผงาดเลยฝั่งตรงข้ามนี่หงอยไปเลยนะ
แล้ว เอา ใช่ถูกต้อง
ฉะนั้นเวลาท่านทำธุรกิจเนี่ยท่านเจอครุฑเข้าไปเนี่ยท่านต้องไปหาพระนารายณ์มาเลย
อันนี้ครับ ครับ หาพระนารายณ์มาวาง
เพราะจะให้ท่านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนสำนักงานคงลำบากนะ
ใช่ใช่ครับ
ฮะเพราะว่าที่มันแพงไงตึกเนี่ย
ครับ ก็ ตามธนาคารต่างๆส่วนใหญ่ก็จะได้รับพระบรมราชานุญาตเอาครุฑมาปะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่อีกฝั่งตรงข้ามนี่จะแย่
ฮะ แย่เพราะพลังของครุฑนี่จะโอ้โหนะฮะบารมี
นะคือไม่ ใช่ครับครับ นะ
อำนาจตบะเดชนี่เยอะ
ครับ ต้องไปหาพระนารายณ์มานะครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าท่านอยู่ตรงข้ามเนี่ยจะต้องมีอะไรมานะช่วยเหลือนะฮะไม่ใช่ไปสู้กับครุฑนะแต่มาช่วยเหลือกัน
ครับใช่ครับ ไม่ ช่วยเหลือเนี่ยเอามานั่นกันอะไรกันไม่ได้เอามาสู้กัน
ช่วยเหลือเพราะว่าพลังของครุฑเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยหมอง
ครับ ครับ
ท่านเลยต้องเอานะเอาวัตถุมงคลขึ้นมานะที่เป็นพระนารายณ์
ใช่ใช่ ที่เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์จะนั่นกันได้อะไรกันได้
ใช่เพราะพระนารายณ์เนี่ยทรงครุฑได้
ครับก็เขาสู้กันไม่ไหวไง
ครับ
สู้กันไม่ใช่สู้กันจนกระทั่งไม่มีใครแพ้ใครชนะก็มาตกลงกัน
ครับ อ่าฮะ
ว่าพอเราไปไหนเนี่ยใช่ไหมจะไปไหนเนี่ยให้พระนารายณ์นี่อยู่ขี่ครุฑไป
ครับ ขี่ครุฑไป
แต่ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยครุฑนี่อยู่ขออยู่เหนือพระนารายณ์
ครับ นี่เป็นข้อตกลงกัน
เป็นข้อตกลงกัน
เพราะว่า
มาอย่างนั้น
แหมสู้กันแล้วไม่มีใครแพ้ใครชนะใช่ไหมก็ต้องมีข้อตกลง
สู้ ใช่ใช่ใช่นี่แหละ ครับครับ
นี่แหละฮะ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ครับนะ
นะวันนี้พี่โกวิทมีพระเก่าด้วย
เอาเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกจิอาจารย์ดังเนี่ยเอามาให้ท่าน
เอาอะไรดีวันนี้ฮะ ฮะ ครับ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ทราบ
ครับ
รายละเอียดนะครับครับ
ก็ดีฮะเพราะว่าจริงๆแล้วสุราษฎร์ธานีนี่มีพระเกจิอาจารย์เยอะแยะ
ใช่ครับนะฮะ
นะฮะหลายรูปโด่งดังนะฮะ
ครับนะฮะ
ทางภาคใต้เนี่ย
ครับ
นะหลวงพ่อกล่อมมาดูกันหน่อยนะฮะหลวงพ่อกล่อมเนี่ยพระครูวิทูระธรรมศาสตร์นะวิทูรธรรมศาสตร์นามเดิมท่านชื่อกล่อมแก้วกล่อมนะท่านเกิดในปีพ.ศ.
ครับ ฮะ ครับ
2389 โอ้โหนะฮะพ.ศ.
ครับ ไม่เบา
<laughs> นานเหมือนกันนะเนี่ยนะที่บ้านริมคลองท่ากลูบนะตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะในวัยเด็กเนี่ยได้ศึกษาหนังสือไทยและขอมที่วัดโพธาวาสนะเมื่อเติบใหญ่ได้แต่งงานมีครอบครัวแต่ด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตคฤหัสถ์นะจึงตัดสินใจอุปสมบทเมื่ออายุได้
ครับ ครับฮะ ครับ ครับ
24 ปี
ครับ
ในปีพ.ศ. 2413 ณ พัทธสีมาวัดโพธาวาสโดยมีพระครูสุวรรณลังสีหรือมีเนี่ยนะหลวงพ่อมีเจ้าวาดวัดโพธาวาสและเจ้าคณะเมืองกาญจนดิษฐ์เนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ ครับ
หลวงพ่อกล่อมเนี่ยเป็นพระที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างยิ่งตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมมุ่งมั่นปฏิบัติวิปัสสนาธุระจนเป็นที่เคารพศรัทธาของพระภิกษุสามเณร
ครับ
และชาวบ้านทั้งหลายต่อมาในปีพ.ศ. 2432 พระครูสุวรรณรังสีย้ายไปเป็นเจ้าวาดปกครองวัดกลางนะหลวงพ่อกล่อมจึงได้รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดโพธาวาสสืบต่อมาด้วยคุณงามความดีเนี่ยของหลวงพ่อกล่อมชาวบ้านจึงมักเรียกท่านว่าพ่อท่านกล่อม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเล่ากันว่านะฮะพ่อท่านกล่อมเนี่ยเป็นพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมสามารถบริกรรมคาถาให้เรือที่จอดอยู่บนคานเนี่ยแล่นลงน้ำได้อย่างอัศจรรย์
นี่ ครับ
สมัยเมื่อก่อนมันมีพี่โกวิทเวลาเขาเก็บเรือ
เขาขึ้นคานไว้เลยใช่
ขึ้นคาน นะก็แต่แถวเนี่ยริมคลองเจ้าพระยาเนี่ย
ใช่ใช่
บางวัดยังมีอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
บางวัดไปดูดิฮะยัง
ครับ
มีคานอยู่
เอาขึ้นคานไว้
ยังขึ้นคานไว้
นั่นแหละครับ
นะฮะขึ้นคานไว้นะฮะนี่แหละฮะก็เนี่ยก็ขึ้นคานแต่ไม่ต้องเป็นคนไปเข็น
ฮะฮะ ครับ ฮะ
ท่านสามารถจะ
ลุงพ่อบอกเอาลงไปเลย
ล่วงไปเลยนี่เป็นความสามารถเป็นเรื่องอัศจรรย์
เออใช่ใช่ น่ะแล้วมีอีก
นอกจากนั้นเนี่ยท่านยังบริกรรมคาถานะฮะสะกดจระเข้ได้เช่นเดียวกับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลวงพ่อกล่อมเนี่ยท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2475 สิริอายุ 86 ปีพรรษาที่ 62แหมนี่ถ้าบอกไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย62 นี่ก็ถูกกันเยอะ
ครับ เป้งเลยนะ <laughs>
นะ
เป้งเลยนะ
ฮะวัตถุมงคลของท่านเป็นไงพี่โกวิท
ครับก็ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นแบบพวกตะกรุดสาลิกาลิ้นทองอะไรพวกนี้นะแล้วก็ที่หายากก็เห็นจะเป็นรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกของท่านน่ะ
ครับ
ที่สร้างในปีพ.ศ. 2470 โดยทำการหล่อกันในโรงครัวโดยมากจะเรียกว่ารุ่นโรงครัว
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกล่อมนะครับเต็มองค์จีวรรัดประคตนะครับผ้าสังกตินั่งขัดสมาธิเอามือจับเข่าสองข้างใต้ผ้ารองนั่งจางลึกปี 2470 ขอบเหรียญภายในคู่ขนานบรรจุอักขระขอมด้านหลังเป็นยันห้าและอักขระขอมเนื่องจากเป็นการหล่อแบบโบราณเหรียญจึงมักชำรุด
ครับ ครับ
แล้วก็หูไม่ติดเหรียญหล่อรูปเหมือนสมบูรณ์จริงๆจึงมีน้อยมาก
ครับ
นะครับเนี่ยแล้วก็พุทธคุณก็โดดเด่นด้านคงกระพันชาตรี
ครับ
นะครับนะฮะ
สภาพอย่างนี้ต้องมีเท่าไหร่พี่โกวิท
โอ้โหนี่ก็ผมว่าน่าจะเป็นแสนตอนนี้นะฮะ
ครับ
ครับนะฮะ
ถ้าโดนเซียนใหญ่เข้าไปนี่อาจเป็นล้านได้
อาจเป็นล้านได้นะครับผมเนี่ยที่เห็นเนี่ย
เพราะเอาง่ายๆเห็นเหรียญหลวงพ่อคูณไหมฮะ
ครับ ครับ
โอ้โหเล่นกันเป็นล้านงงมาก
ไม่เบา
ไม่เบา
นะครับแต่ผมไม่ค่อยตามกระแสนะคุณวิชาเพราะผมตามไม่ได้
ไม่ตามใช่ไหม มันเหมือนทองไหมฮะ
มามัน
เพราะว่าพอขึ้นไปปุ๊บนี่อาจจะวูบลงมาได้นะ
ไม่แน่ไม่ใช่อะคุณวิชา
เหรอฮะ
ทองก็ยังเป็นทองนะคุณวิชา
ทองก็ยังเป็นทองใช่ไหมฮะ
ครับนะทองนี่ยังมีเขาเรียกอะไร